เพิ่งกลับมาจากปากช่องครับ มาถึงได้ไม่นาน บ้านไร่ฝนตกฟ้ารั่ว ร่วมๆชั่วโมง หลังคาก็รั่วครับ ท่านพ่อแม่พี่น้อง สุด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  เออ ขนาด กระท่อมน้อยของผมก็ สาดเปียก เนื่องจากว่าตรงตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้มันขึ้นไป คลุม บนหลังคาทำให้ น้ำไหลไม่สะดวก ผมเลยต้องซื้อเลื่อย เพื่อที่จะตัดต้นไม้ ฝั่งนี้ออกให้หมด เพื่อ ตรงหลังคาครับ น้ำไม่ไหลทำให้น้ำ ทะลุลง ในห้องนอน นี่ครับ สุดยอด ครับกลัวน้ำจะท่วมบ้านเอาครับเนี่ย แอ่นพร้อมจะทะลุแล้วครับ โอ้ ตายตายตาย ของในนี้ก็ต้องทิ้งหมดบางอย่างที่ ลำโพงรูป กลัวไฟช็อตถ้าปลั๊กอยู่ต่ำ นี่ครับ รูปรับปริญญาของผมเดินโดนน้ำแล้วก็ เปียก นี่ครับไหลเข้าแอร์ นี่แอร์พังไปแล้ว ไม่เคยเจอครับแบบนี้แล้วครับ สุดยอด ทำยังไงดีครับอีกหกปีเกษียณ ก็ต้อง ทิ้งบ้านหลังนี้ไปครับเดี๋ยว จำเป็นต้องเช่าอยู่ ต้องถอดปลั๊กตู้เย็นออก กลัว กลัวรั่ว นี่ครับ เปียกแฉะไปหมด ถอดปลั๊กทิ้ง ทนเอาครับผมหกปี ก็เกษียณครับก็ คงต้องทิ้งบ้านหลังนี้ อยู่มาร่วมสิบกว่าปีครับ อีกอย่างมันเป็นบ้านเช่า อืมตอนนี้เครียดเลยครับท่านผู้ชม ต้องเอากระมังมาลองตัวนี้ครับ ทั้งสามห้อง รั่วหมด เหลือที่นอน ห้องนอนห้องเดียวที่ รั่วรูเดียวอีกสามห้องอื่นฝ้าจะทะลุหมดแล้วครับ